เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายวันนี้เป็นวิชาชีวิตตอนที่ สี่ร้อยห้าสิบสอง นั้นพี่อยู่ที่วัดพระเจ้าเม็งรายวันนี้ก็ได้อ่านพระไตรปิฎกเล่มที่ สิบแปด ของฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยนะก็ได้ข้อคิดในเรื่องของเอ่อความไม่ยินดียินร้ายนะการอยู่ในอุเบกขา นะเพราะว่าชีวิตมันก็มีทั้งขึ้นทั้งลงมีทั้งผิดหวังสมหวัง นะอย่าได้ ทุกข์เกินไปนะสุขเกินไปนะ รวมถึงเรื่องราวของการมีความเพียรให้มากนะเพื่อบำเพ็ญพระสัทธรรมเนี่ยก็จะ ข้ามพ้นวัฏสงสารได้หรือจักทำที่สุดแห่งทุกข์ได้นะ หรือในเรื่องราวของเอ่อการ อยู่กับครูนะการ ศึกษาหลักธรรม นะทั้งหลาย การเมื่อสงสัยก็สอบถามครูบาอาจารย์นะฟัง คำสอนของครูบาอาจารย์แล้วก็วินิจฉัยใน ถ้อยคำ ทั้งหลายนั้นนะเหล่านี้เป็นต้นนะ นอกจากนี้ก็จะมีในเรื่องราวของ เอ่อ ใน ข้อความที่เป็นคำสอนของพระพุทธองค์และของพระสาวกนะเช่นเป็นบุคคลก็ไม่ควรลืมตนนะ อย่าเป็นคนอกตัญญูนะใครที่เขามีบุญคุณกับเราก็ อย่าไปหยิ่งจองหองกับเขานะ การดำรงชีวิตก็ขอให้อยู่ในความ ไม่ประมาทนะไม่ไม่ประมาทในเรื่องการขับรถอย่างเดียวแต่ว่าไม่ประมาทในการใช้ชีวิตนะเช่นไม่ไป เสพติดอบายมุขอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ แล้วขอให้เชื่อเถอะในเรื่องราวของกฎแห่งกรรมนะ กฎแห่งกรรมทำดีย่อมได้ดีทำ ชั่วย่อมได้ชั่วมันย่อม เป็นไปตามหลักนั้นอย่างแน่นอนนะ นอกจากนี้ก็ ขอให้เราได้มีเมตตาที่จะไม่มีความโกรธเพราะว่าความโกรธนั้นมันทำให้ เกิดความเสียหายเกิดความ พินาศได้นะ บางทีมัน ความโกรธนิดเดียวแค่ชั่ววูบ แต่ว่าบางทีมันใช้เวลา เสียหายหลายปีต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ หรือการชนะใจตนเองนะเพราะส่วนใหญ่แล้ว เราชนะไม่ได้ก็คือไม่สามารถจะชนะใจตนเราตัวเราเองได้นะ รวมถึงการ เตือนตนนะเตือนตนที่จะ ทำแต่สิ่งที่เป็นกุศลกรรมนะเพราะว่าตนนั่นแหละมันเป็นที่พึ่งแห่งตน รวมถึงในเรื่องราวของการ ฝึกฝนวิริยะภาคเพียรซึ่ง พี่ได้ ดูชีวประวัติ ของหลายๆท่านนะ ทั้ง ทาง YouTube หรือแม้แต่การอ่านหนังสืออะไรเนี่ยก็รู้เลยว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จนะเขาต้องฝึกฝนอย่างหนัก นะเขาต้องฝึกฝนอย่างหนักแล้วก็ ขยันสม่ำเสมออย่างโปรจิโน่เงี้ย โปรจิโน่เขาบอกว่าที่เขา โอ้เขาทำรายได้ปีนึงเป็นร้อยล้านนะในการเล่นกอล์ฟเนี่ย เป็น โปรกอล์ฟหญิงที่แบบว่าในประวัติศาสตร์ชาติไทยก็ว่าได้เขาบอกว่า เขามีแรงบันดาลใจ คือการที่เขาอยากจะดูแลพ่อแม่เขาอะเขาเล่นมาตั้งแต่อายุสิบขวบอะ สิบขวบนะเขาบอกเขาคิดว่าแบบถ้าวันข้างหน้าเล่นแล้วแบบชนะแบบมีแบบ เป็นโปรอาชีพได้เนี่ยเขามีเงินมากเขาก็ได้ดูแล take care พ่อแม่เขาเขาบอกว่าการ ลงสนามเนี่ยมันต้อง แข่งกับตัวเองนะแข่งกับตัวเองแข่งกับสนามเพราะว่าสนามกอล์ฟแต่ละแห่งเนี่ยมันมีเนินมันมีหลุมทรายอะไรที่มันแตกต่างกัน นะลักษณะของลายหญ้าที่แบบจะพัดลูกลงหลุมเนี่ยมันก็ ต่างกันนะเขาบอกว่าเขาไม่สามารถที่จะไปจับมือ ของคู่ต่อสู้ที่จะให้ตีอย่างนั้นอย่างนี้ได้เลยมันอยู่ที่การ แข่งกับตัวเองนะเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงตรัสว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนการฝึกตนต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยนะ เพราะฉะนั้น ในเรื่องราวที่ เราไม่ควร ลืมตนนะ หรือ อยู่ในความไม่ประมาทนะการทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ความโกรธก่อให้เกิดความพินาศการเตือนตนเองนะบัณฑิตย่อมฝึกตนก็ มีพระบาลีว่าเอออัตตานังนาติวัตเตยังอัปปมาเทนะสัมปาเทถะนะ กัลยาณกาลีกัลยาณังปาปกาลีจะปาปกังนะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอนัตถชนะโนโกโทก็คือความโกรธก่อให้เกิดความพินาศนะหรืออัตตาหเวชิตังเสยโยนะตนชนะตนนั่นแหละ ดีที่สุดแล้วนะ หรืออัตนาโจทนัตตานังนะเตือนตนด้วยตนเองนะอัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน อัตตานังธรรมยันติปันทิตานะบัณฑิตย่อมฝึกตนต่างๆเหล่านี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นชีวิตคือการเดินทางอันแสนสั้น นะไม่นานไม่นาน ไม่นานนะซึ่งเราจะต้องใช้เวลาชีวิตให้คุ้มค่าอย่างพี่อย่างพี่ไม่นานห้าปีสิบปี วันนี้เดี๋ยวก็ต้องไปฟังสวดพระอภิธรรม พระสหธรรมิก ท่านอายุห้าสิบสี่เองก็ มรณภาพได้นะงั้นว่าท่านยังมีสุขภาพแข็งแรงมันไม่แน่เพราะนั้นเอ่อให้เราได้ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าเพราะว่าชีวิตมันมีชีวิตเดียวร่างเดียวนะที่เราต้องดูแลทั้งกายและใจ นะ แต่ นั่นแหละชีวิตอย่าเอาชีวิตไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะ พยายามทำงานเพื่อคนที่เรารักเราจะทำได้อย่างมากเลยการแข่งขันกับตัวเอง หรือแม้แต่การฟังมากกว่าการพูดการ ถ่อมตนเรื่องพระพุทธเจ้าทรงตรัสมากเลยว่าภิกษุอย่าโอ้อวดนะให้อ่อนน้อมถ่อมตน ในทุกสถานการณ์นะ เพราะฉะนั้นในสิ่งต่างๆเหล่านี้ในวิชาชีวิต นะที่เราได้คุยกันมาถึง สี่ร้อยห้าสิบสอง ตอนแล้วนะก็ เป็นเรื่องราวที่เราจะต้องลงทุนด้วยเวลาลงทุนด้วยความรู้ลงทุนด้วย ทรัพย์สินนะเพื่อให้ร่างกายหรือจิตใจของเรามีความแข็งแรงมีแนวคิดมีทัศนคติที่ดีใน ในทางบวกต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ หรือแม้แต่การที่มี ใจอันสงบเยือกเย็นนะด้วยการปล่อยวางต่างๆนะการรักษาจิตใจของเราให้ดี เพราะว่า เวลาปัจจุบันนั้นเป็นเวลาที่มีความสำคัญเพราะทุกคนก็มีเวลาเท่ากันเพียงแต่ว่า เราจะใช้เวลา ให้คุ้มค่ามากน้อยเพียงใด นะความมั่นใจในตัวเองความกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง นะความที่จะเติบโตและเบ่งบานนะด้วย ด้วยความเป็น ตัวเรานี่แหละสามารถที่จะใช้ชีวิตอย่างที่เราชอบได้ที่เขาบอกว่าความสำเร็จ สูงสุดก็คือการใช้ชีวิตอย่างที่เราชอบเราชอบอะไรแล้วเราได้ทำนั้นเนี่ยมันก็เป็น สิ่งที่ดีงามแล้วนะเราไม่สามารถชนะคนอื่นได้เราต้องชนะใจตัวเราเองนะเราอย่ายึดติดกับอะไรเราต้อง พัฒนาตัวเราให้มากที่สุดนะ เราอย่าคิดว่าชีวิตมันมีแบบเดียวนะมันก็มี ได้หลายๆแบบนะเพราะนั้นคนที่อยู่ในโลกใบนี้ก็ย่อมมีชีวิตที่หลากหลาย แตกต่างกันไป นะในแต่ละผู้คน แม้แต่ ในอินเดียยังมีวรรณะหลายๆวรรณะเลยตั้งแต่วรรณะกษัตริย์ผู้ปกครองดูแลวรรณะพราหมณ์ผู้ให้ความรู้ทางศิลปวิทยาการวรรณะแพทย์ที่เป็นพ่อค้านักธุรกิจนะหรือ วรรณะสูตรที่เป็น ชนชั้นแรงงานแต่การแต่งงานข้ามวรรณะเนี่ยมัน ถือว่าเป็นความอัปมงคลก็ถือว่าเป็นจันทานเพราะฉะนั้นหลวงพี่ไปอินเดียเนี่ยหลวงพี่ก็จะเห็น เด็กน้อยนะที่มาขอเงินนะเขาก็กลัวเราจะไม่สงสารเขาเขาก็จะชี้ไปที่ตัวเขาเองอ่ะแล้วเขาบอกว่าจันทานจันทานคือชี้ไปที่ตัวเขาให้ให้ให้เราได้รู้ว่าเขาเป็นจันทาน นะเราจะได้สงสารเขาถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้อินเดียจะเลิกในเรื่องของชั้นวรรณะแล้วแต่ในทางปฏิบัติจริงๆมันไม่ได้เลิก นะมันยังไม่ได้เลิกอยู่ อย่างถ้าคนขับรถด้วยกันวรรณะต่ำกว่าเนี่ยนะ ไอ้คนวรรณะสูงกว่ามันก็ขู่เอาอะไรได้นะก็ต้อง นะมันก็ ต้องยอมอ่ะหรือแม้แต่ประเพณีการอาบน้ำที่อินเดียนะก็ยังมีความลดหลั่นกันว่าชั้นนี้ชั้นบนสุดเป็นของกษัตริย์นะถัดลงมา เป็นของพราหมณ์ต่อมาก็เป็นของแพทย์นะ ต่อมาก็เป็นพวกสูตรจันทานก็อยู่ใต้สุดเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้น ก็ขอให้เราได้เข้าใจว่าชีวิตมันเกิดแต่ แต่กรรมจริงๆที่ ที่เราได้ กระทำไว้นะกรรมเนี่ยเป็นตัวที่แม้แต่สมัยพุทธกาลเองที่พระพุทธองค์ มีอยู่วันหนึ่งอะพระพุทธองค์แบบปวดพระเศียรมากเลยปวดแบบ เหงื่อไหลไคลย้อยเลยอะปวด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 พระอานนท์ก็โอ้ยโอ้ข้าแต่พระองค์เป็นไรพระเจ้าข้า โอ้อานนท์เราปวดมากนักนะปวดทนทำไม่ได้พระอานนท์บอกว่า โอ้เดี๋ยวเอ่อเก้ากับผมจะไปตามหมอชีวกโกมารภัจมารักษาพระองค์พระองค์ก็ตรัสว่าอานนท์ไม่ต้องหรอกเดี๋ยว เดี๋ยวคืนนี้ก็หายแล้ว นะคืนนี้ก็หายแล้ว แล้วพอ รุ่งเช้าพระองค์ก็เป็นปกติหายหายหายปวด พระเศียรหายปวดศีรษะพระนนท์ก็แปลกใจ ก็เลยกราบทูลถามว่าเอ๊ะทำไมเมื่อเมื่อวานนี้เก้ากับผมเห็นพระองค์แบบ แบบป่วยหนักปวดมากเลยทุกข์ทรมานมากทำไมตอนเช้านี้ยิ้มแย้มได้เลยพระเจ้าค่ะ ผมก็เลยตัดให้ฟังว่าในอดีตชาติเนี่ยพระองค์เคยเป็น เป็นเด็ก นะเป็นเด็กเด็กก็ไม่เว้นนะ เป็นเด็กที่แบบว่าไปดู ชาวประมงนะที่จับปลามานะแล้วพอชาวประมงแบบจับตัวปลาได้แล้วก็เอา ปลาเนี่ยเอาหัวปลาเนี่ยฟาดไปที่ขอบเรือ อ่าพระองค์ในพระชาติที่เป็นเด็กน้อยก็โอ้ดีใจสนุกฟาดอีกฟาดอีก ชาวประมงก็ จับปลาอยู่นะว่าฟาดที่ขอบเรือปลาก็โอ้โหหัวแตกแบบดิ้นดอกแดแบบแบบพระองค์เสวยกรรมเนี่ยถึงเจ็ดชาติ โหกรรมนี่มัน ใครไม่เชื่อมันต้องต้องต้องเจอกับตัวแล้วแล้วเรา เราจะรู้เลยในเรื่องราวของของกรรมเนี่ยนะเพราะฉะนั้น ก็ขอให้เราได้ได้เข้าใจนะว่าชีวิตนี้เป็นการเดินทางอันแสนสั้นที่เราจะต้องใช้ชีวิตให้คุ้มค่านะด้วยการ ดำรงตนนะอย่างมี คุณค่านะในการ ดำรงชีวิตให้ดีนะในในคราใดที่มีความทุกข์โศกก็ ปล่อยวางบ้างสุขก็ไม่ ไม่ยินดียินร้ายต่างๆเหล่านี้ในอรรถกถามหาสีหนาฏสูตรก็มีอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มนี้ ว่าเมื่อประสบสุขเราก็ไม่ยินดี เมื่อประสบทุกข์เราก็ไม่ยินร้ายเราไม่ติดในสุขและทุกข์ทั้งปวง นั่นเป็นอุเบกขาบารมีของเรานะ นั้นต้องปล่อยวางมีอุเบกขานะ ก็ดำรงชีวิตนะด้วย หรือแม้แต่ในอรรถกถานะรัฐวินิต วินิตสูตรนะที่พระองค์ทรงตรัสกับนาง ปุณณาว่าให้เธอจงบำเพ็ญ พระสัทธรรมให้เต็ม ที่เหมือนดวงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ นะเมื่อปัญญาบริบูรณ์แล้วเนี่ยเธอก็จักทำที่สุดแห่งทุกข์ได้นะก็มีอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มนี้เหมือนกันนะ ก็มี ถ้อยคำว่าปุณณาเธอจงบำเพ็ญพระสัทธรรมให้เต็ม เหมือนดวงจันทร์ในวันเพ็ญเถิดเมื่อปัญญาบริบูรณ์แล้วเธอจักทำที่สุด แห่งทุกข์ได้นะ หรือการศึกษาธรรมที่จะร่วมอยู่กับครูเรียนธรรมสอบถามธรรมฟังธรรมวินิจฉัยข้อธรรมนะ ซึ่งก็เป็นการกำจัดในเรื่องราวของอวิชชาในเรื่องราวของความหลงต่างๆเหล่านี้เป็นต้นก็มีอยู่ใน พระไตรปิฎกเล่มนี้เหมือนกัน การอยู่ร่วมกับครูการเรียนธรรมการสอบถาม ธรรมตามที่เรียนมาการฟังธรรมตามกาลอันควรและการวินิจฉัยธรรม อันนี้ก็คือ หลักของการกำจัดความหลงกำจัดโมหะ นะใช้ธรรมเหล่านี้นะนี่ก็เป็นในเนื้อหาของ พระไตรปิฎกนะใน เล่มนี้นะที่ เราพึงจะได้ใช้ชีวิตด้วยความ เบิกบานนะไม่ยินดียินร้ายเกินไปบำเพ็ญเพียรให้ถึงที่สุดอย่างมากที่สุด มีอะไรก็ไม่ต้องอายสงสัยอะไรก็สอบถามผู้รู้นะ มีเวลาก็ฟังหลักธรรมคำสอนต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะซึ่ง ใน พุทธศาสนาสุภาษิตที่ว่าอัตตานังนาติวัตเตยังนะบุคคลไม่ควรลืมตนนะกัลยาณกาลีกัลยาณังปาปกาลีจะปาปกัง บุคคลทำดีย่อมได้ดีบุคคลทำชั่วย่อมได้ชั่วหรือ อนัตถชนะชนะโนโกโท ความโกรธก่อให้เกิดความพินาศแต่มันก่อให้เกิดความพินาศจริงเพราะว่าคนทุกวันนี้คดีมันลกลงลกศาลก็เพราะเรื่องราวของความโกรธนี่แหละนะความทะเลาะ เบาะแว้งกันนี่แหละที่เป็นเป็นตัวที่ มีความ สำคัญนะเป็นตัวที่มีความ สำคัญอย่าง อย่างมากนะหรือ อัตตาหเวชิตังเสยโยชนะตนนั่นแหละเป็นดีคือแบบพยายามชนะใจตนเองนะที่จะไม่ไปใฝ่ในอบายมุขหรืออัตนาโจทะยัตตานังจงเตือนตนด้วยตนเองเพราะไม่มีใครเข้ามาเตือนเราหรอก นะ หรืออัตตาหิตโนนาโถนี้เราจำมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะ ตนเป็นที่พึ่งของตนนะ อัตตานังธรรมยันติปันทิตาบัณฑิตย่อมฝึกตนนะต้องฝึกตนเพราะนั้น เราจะเห็นได้ว่ายุคในปัจจุบันนะการฝึกฝนตนนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะที่เราจะได้ ฝึกฝนอย่างดีนะมีเทคนิคมีกลยุทธ์เพราะว่ากลยุทธ์ต่างๆในการดำรงชีวิตมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามสภาพของสังคมสภาพของ ของธรรมชาติหลายๆอย่างอย่างสภาพของสังคมตอนนี้ มันเฟะมากในเรื่องของระบบการเลือกตั้งเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันมีการซื้อเสียงกันอย่างหนักหนาสาหัสนะ บางทีบอกว่าโอ้ เขา ให้ประชาชนกินหญ้าหวานก็คือแบบเหมือนว่าเปรียบประชาชนเหมือนเป็นกระบือเป็นควายอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมันฟังแล้วมันเจ็บปวดหัวใจเนาะ มันมันเจ็บปวดหัวใจอ่ะนะ เพราะนั้น นี่ก็คือ เรื่องราวของชีวิตที่เราพึงจะต้องเข้าใจถึงความเปลี่ยนแปลงของโลกนะโดยเฉพาะ ในเรื่องราวของ เอ ไอ ในปัจจุบัน อีกหน่อยถ้านักกฎหมายทนายความไม่รู้จักการใช้ เอ ไอ มาเป็นเครื่องช่วยแล้ว ความเสียเปรียบมันอาจจะเกิดขึ้นเพราะ เอ ไอ เนี่ยมันเป็นสมองกลที่จำอะไรได้มากกว่ามนุษย์มนุษย์ไม่สามารถจะจำได้อย่าง เอ ไอ อย่างทุกวันนี้การเขียน เอ ไอ ด้วยธรรมะเขียนธรรมะด้วย เอ ไอ เนี่ยโอ้โหเขียนอย่างลึกซึ้ง เหมือนแบบ ปรมาจารย์เขียนเลยอ่ะนะแบบอ้างแบบ ไตรปิฎกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยโอ้โหสุดยอดนะสุดยอดนะเพราะนั้นก็ชีวิตมันก็สังคมมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเราจะเห็นได้เลยว่า ชีวิตในยุคพวกเราเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงแบบจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยจากสมัยก่อน ที่ เอ่อเราเล่นกันแค่ลูกหินเล่นกันแค่หนังสติ๊กแต่ปัจจุบันมันก็พัฒนากลายเป็นมาเล่นเกมอะไรกันมากมายเยอะแยะอะไรต่างๆนะนั้น การดำรงชีวิตนะอยู่ด้วยทัศนคติที่ดีมีแรงบวกนะ ปฏิบัติในการดำรงชีวิตนะอย่าง เติบโตและเบ่งบานนะในรูปแบบของตัวเรา เข้าใจถึง ความเปลี่ยนแปลงตามวัฏจักรย่อมมี เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมีพระอาทิตย์ขึ้นมีพระอาทิตย์ตก ชีวิตนั้นพึงไม่ยินดีและยินร้ายทั้งเมื่อสุขทุกข์เข้ามาก้ำกลายเป็นหนักหนา ขอให้มีในเรื่องราวของอุเบกขาที่มีมา มีความเพียรให้มากในตัวตนบำเพ็ญพระสัทธรรมให้เต็มที่จักทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ อยู่ร่วมกับครูเรียนธรรม อย่างงามใจสงสัยสอบถามตามสมควร ฟังธรรมวินิจฉัยธรรมอย่างดียิ่ง เพราะชีวิตเป็นทุกสิ่งที่ดีนั่น ชีวิตเป็นทางเดินอันแสนสั้น และเฉียบพลันขอให้ใช้ชีวิตนั้น คุ้มค่าจริงเรามีชีวิตเดียว เพียงเท่านี้ขอให้ มี ดวงจิต ที่สุขสันต์ อย่าเปรียบเทียบชีวิต กับใครกัน ขอให้เราดำรง ตนด้วยความ มั่นใจในตนเอง ฟังให้มากกว่าพูดนั้นดีแน่ ถ่อมตนในทุกสถาน นั้นดียิ่งใจสงบเมื่อเราปล่อยวางนั้นดีจริง มิใช่ว่า เมื่อมีทุกสิ่งแล้วเบิกบาน รักษาใจเราให้ดีเป็นที่ตั้ง เวลาของเรานั้นมีจำกัดทุกคนหนาอยู่ที่ใครใช้ ประโยชน์การเวลา และสามารถที่จะกล้าเป็นตัวของตัวเอง เติบโตและเบ่งบานในแบบของเรานั่นมีความสุขสันต์และหรรษา ความสำเร็จสูงสุดในชีวิตที่มีมาคงไม่ใช่เพียงเงินตาเพียงอย่างเดียว อาจไม่ใช่ยศตำแหน่งหน้าที่นั่นแต่อยู่ที่การใช้ชีวิตที่เราชอบนั้นอย่างเต็มที่ ใช้ชีวิต โดยชอบที่เราชอบนั้นช่างแสนดีมีความเปรมปรีในจิตใจเพราะ เป็นชีวิตที่อิสระนั่น ขอให้เรามีความเบิกบาน สู่จุดหมาย ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว อย่างแน่ใจ ชนะความโกรธได้ย่อมงดงาม บุคคลไม่ควรลืมตนนั่น มีความไม่ประมาททั้งนั้นเป็นหนักหนา ขอให้ได้ ฝึกตนตลอดมาเตือนตน ชนะใจตนได้นั่นแหละดีตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนนั่น เป็นความสำคัญอย่างเต็มที่ กลยุทธ์เป็นสิ่งมีชีวิต ที่แสนดีและอาจมีการเปลี่ยนแปลงและเติบโต ไปตามสภาพ แวดล้อมนั่น หรือตามกาลเวลา ที่ สุขสันต์และหรรษา ใจสงบเมื่อปล่อยวาง อย่างมีมา ขอให้เติบโตและเบ่งบาน ในแบบเราขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ฟังการอ่านพระไตรปิฎกเล่มที่สิบแปด ในเรื่องราวของ อรรถกถามหาสีหนาทสูตรที่ว่าเมื่อประสบสุขเราก็ไม่ยินดีเมื่อประสบทุกข์เราก็ไม่ยินร้ายนะ เราไม่ติดในสุขและทุกข์ทั้งปวงนั่นเป็นอุเบกขาบารมี ของเรานะหรือใน อรรถกถาลัทธวินิตสูตรที่พระองค์ทรงตรัสกับนางปุณณาว่าปุณณา เธอจงบำเพ็ญพระสัทธรรมให้เต็มเหมือนดวงจันทร์ในคืนวันเพ็ญเถิดเมื่อปัญญาบริบูรณ์แล้วเธอเธอจักทำที่สุดแห่งกองทุกข์ได้คือข้ามพ้นวัฏสงสารได้หรือในอัตถกถาอัตถกถาวิตกสันหานสูตรที่ว่าการอยู่ร่วมกับครูการเรียนธรรมการสอบถามธรรมตามที่เรียนมาการฟังธรรมตามกาลอันควรและการวินิจฉัยธรรม สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นเนื้อหาที่สำคัญยิ่งของการดำรงชีวิตอย่างมีความสุขสงบทั้งในใจและกายขออำนาจแห่งคุณรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลาย ได้โปรดดลบันดาลประทานพรแด่พวกเราทุกท่านครับอุทิศบุญกุศลนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งของหลวงพี่และของพวกเราเทพเทวดาทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทาง ผู้ที่ทำบุญในวัดพระเจ้าเม็งรายแห่งนี้ให้ได้รับในบุญกุศลนี้ เจริญพร